สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเจ้าคลิปนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้าแล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้า <laughs> หวัดดีเจ้า
ผู้อาละวาดกับบันว่า
หัวแล้วว่ะ
เจ้าวันนี้จะมาหาแนวกินเหมือนเดิม วันนี้ยายมอน พายายมอนมาจับปูเจ้า
หูเข้าหู โอ้แต่กี้มันออกมาหยาบ
แดดแล้ว ตะกี้มันบ่แดดไงแม่ อืม
ๆไปละ เออเข้าหูไปหมด โอ้มีมีดลัดเนาะ
อืมมันเริ่มแดดแล้ว
ฮะ
ฝนมันนั่นไง
อืม เออ
มันหูเขาจะมาจับมันก็
เออมันจะดูหูเนาะ
เฮ้ย
ตะกี้มันเข้ามานี่หยาบ
เอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะ
อืม
โอ้นี่ตัวนี้กิมใหญ่เนาะ
อืม กินใหญ่
เป็นตัวผู้นะเจ้า
ตัวนี้ อ่า
กิมใหญ่
ดูปอเข้า
ไว้สองตัวเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ปะ
ตัวนี้ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวแม่ละมากนะ
ตัวนี้ใหญ่ ตัวผู้สองตัวเลย
อืม
พอละก้ามั้งวะอืมเนาะเนี่ยพอแล้วเจ้า
ไปแล้วเอาหมอกมาให้แบบนี้
อืม พอละเอาหมกปอกกินพอละเจ้า
อืมเนาะเดี๋ยวจะไปเก็บผักไปแผงของน้ำค่ะไปแก่น้ำกัน
เดี๋ยวปูไปแช่น้ำกันนะเจ้าเนาะ ต้องขังไว้สักพักก่อนนะเจ้า
มัน โอ้
วันนี้ยายว่าจะทำอย่างก็เจ้า
เป็นห่อนึ่งปู
ทำหอนึ่งปูนะเจ้า
ลองห่อเนาะ
ก็ตอนนี้ก็จะไล่เก็บผักนะเจ้า เอาอย่างไรน้อยๆเนอะเอาหลายมันนักลับเนอะ
น้อยๆ
นี่เป็นแปลง
ทัวกันเนอะบัทัว
กะหล่ำเจ้าปลูกใหม่ เก็บอันนี้เก็บถั่วฝักยาวก่อน
ไหนก็กี่หันดูนี่
เอาอย่างละน้อยเลยเจ้า ถั่วอายุเยอะละ
พอละ
สองฟัก
สองพักอืม
พอ
เอาไปขี้หูด
ผักขี้หูด
อืม
ผักขี้หูดผักพองเจ้า
มาหูด ขี้มันบ่ท่า มาหูด
ผักพองผักพอง
พอละ ไหน
เอาอย่างแหมนอ ไปเก็บผักอย่างแหม
หยอดมัน
ไปรอบสวนเจ้าพี่น้อง
หยอดมัน หยอดมัน
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันต้องมีให้เก็บแต่
จับเอา
นี่มีดอก ขึ้นได้ก่อนเอาได้ก่อน
เออเออน่ะ
พอละ
ใช่แล้วก็ พอกะ อืมโอเค โอเคโอเคอ่ะเดินมาไป ใส่สักหน่อย
ใคร ใครอยากกินมาแบ่งเอาได้เจ้าดู อย่างเต็มต้นพี่น้องเอา
พอเลิกปัดเตอนี่เก็บเก็บไปต้มได้แล้วนะเนี่ยพอแกนี่ฮะเก็บไปต้มเหมาะเหมาะ ผักหวาน
เอออันนี้
โอ
เออนี่
้
เหมาะ
เออ
บล็อกเลยบล็อกเลย
เหมาะเหมาะเหมาะเนาะผักหวาน เอาไหวมันเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล เก็บนี่บอก
เขายังใหญ่มีกัน
ก็ใหญ่แล้วคะ
เออนี่นี่ใบใหญ่ๆ
มันใหญ่ล่ำไข่ล้ำเนี่ย นุ่มกับเท่ากับไข่กินนั้นนุ่มกะ
อืม
นุ่ม
อ่ะแล้วแต่กะ
เอาแล้วมันแก่เนี่ยมันหมดดำเนี่ย อ่อนอ่อน อ่อน ไก่ขนาดเนาะเก็บเนาะ
เอาหวายนะเจ้า
หวายก็ใส่เก่ง หวายโป่ง
นี่นะเจ้านี่เป็นยางนาอันนั้นเป็นมะกอกเจ้า นี่ก็อยู่ข้างสวนเหมือนกันนี่ต้นยางนาแพงอายุประมาณห้าหกปีนะหกเจ็ดปีแล้วเจ้าต้นนี้ ใหญ่ละ
ใส่หลาย พอน
อันนี้เป็นสวนป่าแพงเจ้า สวนป่าแต่แต่น่ะยังหกอ่ะ
หยอดเลยพอแล้ว เดี๋ยวมาชี้เอา
นี่เป็นป่านะเจ้า
เดี๋ยว
จะเป็นยางนาเจ้าแล้วก็ มีชะอมผักหวานนะเจ้าแซมๆมาเก็บผักใส่ผักหนึ่ง
ยาย
ตอนนี้เป็นมาเก็บมาตันกินละ
อืม
บักทันบักทันเจ้า
ของ มักทันกินหวานนะมักทันนี่นะ นกก็กินเออ ผักเพชรเดี๋ยวจะมา เออที่ตัน
อ้าวมันหล่นรถเนาะ
นั่นน่ะหล่น
ใครอยู่ใกล้มาเก็บนะเจ้าอยู่ข้างห้วย
มันหวานนะมาตันนี่มันล้ำ
ล้ำหน่อยยายว่าล้ำ
อืมล้ำล้ำล้ำ
เดี๋ยวมาเก็บแต่น้อยแต่น้อยมากินเจ้า
เก็บผักเพชรก่อนเด้อเอาผักเพชรก่อนเด้อ เออได้ก็ใส่แกง
ผักอย่างกับผักเพชรแต่
ผักเพชร
นี่ผักเพชรนะเจ้า
อืม อืมใส่หลาย แล้วก็ตอก
ใส่หลายก่อนหลายนะ
อืมได้ละ มันมีอย่าง ข้าวหลามมาดันซุก
มาตำซุกอะ
อืม
อืมมันหวานเนาะ
อืม
อยู่กับตานี่เนอะต้องมาตัวละ ดิให้มันปรุง ยอดพริกเจ้า
พอละ ไปเขา เอาเฮ้ยมาตัวอย่างนะ มาโทษมันนะ
นี่ก็ นั่นปูเจ้า แยกส่วนปูเจ้าเนาะ
แล้วก็เอาอย่างมาฮือแม่มาใส่นี่มั้ย
มีอกกับกระดองเจ้า นี่ดูมัน ดูมันเนี่ย มัน เนาะเจ้า เอามันออกจากอกออกจากต้องเจ้า นี่มันออกจากกระดอง อ่ะเอาแยกนี่พอแล้ว แล้วก็นี่ก็แยกมันเจ้าแต่ส่วนนี้เขาจะเอาไปตำนะเจ้าเอาน้ำมัน
ใส่ครบเลย
อืม ตัวมันจะ ส่วนนี้เขาจะตำนะเจ้า หยาบๆเจ้าแล้วคั่นเอาหน้าเหมือนเดิม
เป็นใจย่าน้ำปูนะ ก็ซ้อน ตัวหามปะ
ส่วนอันนี้เดี๋ยวไปเป็นอาหารไก่อาหารปลาเจ้า แล้วก็ปุ๋ย เจ้าตอนนี้ก็เป็นพริกแกงนะเจ้าเนาะอ่าตะไคร้ซอยเจ้า มี กระเทียมหอมแดงใส่ก้อนคะนอด้วยเจ้า แล้วก็พริกเจ้า อ่าทำเอาใส่รวมกันเลยอ่ะ
เกียร์
อ่ะ
เกียร์
แล้วเกลือเม็ดที่ปุ่นแล้วค่ะ
เกียร์ไม่แล้วนะ ปากแล้วลูกเอาปากนะ
เกลือ แล้วก็กระเทียมเจ้า หอมแดงนี่จะซอยก่อนนะเจ้าเพราะว่า มันจะได้แต่ไม่ง่ายเนาะก้อนขนอกับหอมแดงเนี่ย นี่ถ้ามันพอหยาบแล้วเขาก็ใส่เลยเจ้า
กูกะปิ
อ่าแล้วก็กะปิใส่กะปิไปเลยอ่ะ
อ่าใส่เข้าไปเลย
อืมหอมแดงซอยกับขนอไป ชูรสเจ้าตามความชอบใส่หลายแซ่บหลายเจ้า
เจ็ดลาย
ใส่หลายก็หัวหล่น <laughs> ไม่เจ้าโอ้ยลืมไปกิ้ว กะถูก มา มาให้มาดีเนาะ ใส่ประมาณนี้นะเจ้า เดี๋ยวจะทำการคั่วพริกก่อนเนาะให้มันหอมเจ้า
เดี๋ยวกินปูมาเนี่ยหายำ ยำพร้อม
เดี๋ยวก่อน โอ้ย
อยู่ตรงนี้นะ
จะกล้ามปูนานะเจ้า ปูนาพันนี้กล้ามจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะเจ้าถ้าเป็นตัวผู้นะ
แม่มันตัวน้อย
กล้ามน้อยนะเจ้า
ตัวใหญ่จับขายมาแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ได้แค่นี้
ปูนะเจ้าเนาะเป็นน้ำ
โอ้
แค่ก่อน
อืม จ้ะจ้ะ
ใส่ผัก ผักรวมๆแล้วเจ้า
วายหางเลยนะครับ
อันนี้จะค่อนข้างซุกยากนะเจ้าเราจะใส่ไปก่อน อืม
นี่เสียไม่ได้ซอยอย่างนั้นนะเอามีดมา อืม เดี๋ยว เสีย เอาเอามีดมานะ แกนใหญ่ล่ำนะป้อมหันหรอ
เกลือก็ใหญ่บตัน
ก็ต้องกับบาปลื้นจ้ะ โอ้ แกนใหญ่ล่ำมาเสีย เอาล็อกแกนใหญ่ใหญ่ อืม อืม
ปูเนื้อปูเริ่มสุกแล้วเจ้าเนาะ
อืม
แบบนี้ ได้เลยแล้วเจ้าแล้วก็ใส่ผ้าที่ผักที่มันสุกไม่ง่ายลงไปเจ้า
หอมหอมแล้วจ้า ว้า ว อืมต้นหอมนะพี่ว่านะต้นหอม หอม
ใส่ใบหอมเพิ่ม น้อยค่ะจะหอมนะคะเนาะ
เออเออ ต้นหอม
ตันก่อนไปเอานี่
ท่านดู
เรียบร้อยเจ้าแล้วก็ผักชี
อืมอืม เดี๋ยวกัน
อ่ามกนี่คือจะหมันกิมปู
ไม่ไม่จิ้มผักนั่นเนาะ
นี่อยู่นี่เจ้า แล้วก็ห่อ
เหมาอันนี้ออกให้แม่ อืมข้าง
เรียบร้อยแล้วเจ้าได้อยู่กี่มกนี่ ได้อยู่ทั้งหมดหก ห่อนะเจ้า
แสนได้
อืมอร่อย
ได้เป็นแสนก็
นี่เจ้าเรียบร้อยแล้ว โอ้
นี่มันได้พอแหละนี่พอโทรศัพท์
ไปด้วยกันสามคน
นี่เป็นปูนะเจ้า
นะ
ไปก็ไปคืนอยู่ในวัดน่ะบนคุดหรอ
อืม
แต่แต่มันถูกเลขอะ
มันรู้แหละ
ล้ำเจ้าล้ำล้ำ
เลขก็มันรู้
อ๋ออ๋อแต่มัน
เป็นเนื้อปูนะเจ้าเนาะเอามาตำนะเจ้าแล้วก็
อุ้ย
มีก้ามปูนะเจ้าแล้วแกงชะอมเจ้า
เหี้ย
แกงชะอมแกงผักละ
มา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 
ขยับมาทางนี้หน่อยเออ แกงผักละใส่ปลาแห้งเจ้า
เฮ้ย
กับปลาเตาะเจ้านี่
กินเลยกินเลย
อืม
ชิ้น
อืม
เป็นได้
วันนี้ครั้งแรกถึงเขาเรื่องปูนะปะ
ไม่เอา
อืม
เป็นได้ตา
อืม ยายมอนกับเนี่ยรั่วไปเลย
เหมือนอารมณ์เหมือนอะไรจะได้
ข้อหนึ่งหนู
ฮ้อนหนึ่งหนู
อ่ะ
อืม
จะกุนกินบ่เนาะเนาะ
เป็น
เรากินได้อยู่ไม่เผ็ด
หนัง อะหยัง
อืมนั่นแหละเว้ยบางอย่างเพชรอะลูก
เหมาะเหมาะอ่ะ
ปูปูมันต้อง
บู
อ่ะแต่
ทำไมจะไม่เห็นปูทำไมจะไม่เห็นตัวปูอ่ะ
อืม
แม่ตำแล้วไงตำตำตำเอามันมันอยู่
ตามมันมัน
เอากินปูกับแม่นะลูก
ใช่มันอยู่ในนั้นเลย
ถ้ามันมันมีตัวทำไมมีกล้ามได้ล่ะ
มีแต่กล้าม
เออ
แล้วก็มีมีกระดองได้ไงอ่ะ
กระดองพวกนั้นแม่ตำเอาคั้นเอาน้ำมาเกะทำลองชิมดู
กินดูกันลูกอืมอร่อยลูกอ่ะ
กินผักด้วย
อืม
อืมกินเลยลูกอืม
เอาผมไม่ชอบครอบครัวนั้น
อืมเนาะ
หอมข้าวคั่วเนาะ
อืม แล้วข้าวคั่วมันได้คั่วใหม่
มันก็เหมาะอยู่
ข้าวคั่วกับข้าวคั่วมันได้คั่วใหม่มันก็ได้ค่ะ
เป็นไงเอ็มเคย
อืม
แบบอารมณ์แบบเนื้อเนื้อ
<laughs>
ต่างกับอีสานไหม
ครั้งแรก เหมือนอยู่ เนี่ยขายได้ขายก่อจ้าเนาะ
เออ
<laughs> เพราะเนี่ยขาย
นี่เธอคุณผักละเอากินไหม
หมูประมาณสัก
เออกินกินเอาไว้ตดลุมแม่
ถึงกิโลก็โลไปสองกิโลสอง
โลประมาณโลหนึ่งเนาะ นี่ก็
อืม
เดี๋ยวหมาไม่จอด
เน้น
แม่ว่าเมียนเมียนห่อนึ่งหนูนะ
เน้นผัก
อืมอืม
อารมณ์เหมือนทอดนึ่งหนูกะ
น้อยก็จะว่าได้คล้ายๆนะอืม
อืมอืม
ก็นึ่งหนู
เป็นเน้นผักนะเจ้า แล้วก็เนื้อปูอยู่ผสมนี่เลยจ้ะ
ทำไมไม่เอากล้ามผสมไปด้วย
อ
กล้ามเลยื
มใส่แล้วแล้วลูก
อืม
อืม มามามา
อร่อย เอาละเจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แพงก็ขอฝากคลิปพี่น้องไว้ต่ออีนะเจ้าเนาะวันนี้ก็กินข้าวกับ พร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับครับ
อืมแซ่บแซ่บ
คุณลูก ลูกชิ้นอร่อยไหมลูก
แซ่บแซ่บ
อืม
อยากกินไข่เมื่อเช้าจริงๆ
อืม
หันได้
คือกับคนนึ่งปูหนูเนาะ
หันได้เร็วที่ได้ ที่ได้ร้อยเนาะ
บ่บ่ได้ร้อยกวดหลานเจอ